สวัสดีค่ะพบกับช่อง Love เด็กขยันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
อยู่กับช่วงทำอาหาร ช่วงทำอาหาร เย่
ช่วงทำอาหารอุ้ยเจ็บ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ
ไก่ย่างย่างด้วยกระทะเลฟลอน
ไก่ย่าง นี่ค่ะ
อันดับแรกนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ตอนแรกนะคะ มันอยู่ในช่องฟรีซแล้วก็ประมาณก็เอาแช่น้ำก่อนนะคะ ให้มันหายแข็งแล้วยายคลุกกับอะไรคะเนี่ย
มี เครื่องที่คลุกนะ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชี
กระเทียมพริกไทยรากผักชีพูดช้าๆได้ไหม
รากผักชีแล้วก็ กระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ซอสปรุงรส
ค่ะ ซอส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 
น้ำตาล1 ช้อนโต๊ะ
ซอสซอสซอสจะซอสอะไรคะ
ซอสฝาเขียวปรุงรส
ซอสฝาเขียวคือซอส
ซอสภูเขาทองฝาเขียวนะคะ
ภูเขาทองเหรอคะ
นี่ค่ะ
ไหนคะไหนซอส อ๋อซอสปรุงฝาเขียวซอสถั่วเหลืองภูเขาทองอ๋อนี่ค่ะในซอสนี้หมักนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ
มีน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็ได้
น้ำตาลน้ำตาลทราย น้ำตาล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 
แต่ของเรามีน้ำตาลทรายแดงก็น้ำตาลทรายแดง
นี่ค่ะ
แล้วก็
ผงชูรสรสดี
ผงชูรส ผงชูรสครึ่งช้อนชา
แล้วก็นี่อะไรคะเนี่ย
ผงชูรสค่ะนี่ผงชูรส
ผงชูรส
นัวน้ำตาล
ครึ่งช้อนชา นี่เราก็จะมาเปิดแก๊สเลยนะคะเริ่มเด็กขยันมา
เสร็จแล้วเราก็จะแบบนี้นะคะ อ่ะเริ่มดีขยันไปเลยค่ะไป
เปิดแก๊ส
เริ่มดีขยันไปเปิดแก๊สเปิดแก๊สเปิด
เข้าไปเปิดแก๊ส
เปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ
แก๊ส
เวลาเปิดแก๊สนะคะ ให้หมุนไปทางนี้ค่ะ
ปึ๊บ
ไปรัดผมให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ปึ๊บหมุนนิดนึงนะคะ
หมุนนิดเดียวพอค่ะไม่ต้องหมุนเยอะ
ต้องหมุนมาก โอเค
รัดผมให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะให้เริ่มดีขยัน
รัดผมให้เรียบร้อยค่ะ
ตัวเรียบร้อยไหมเชฟคะ
<laughs>
เชฟแต่งตัวเรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยคุณแม่กำลังทำน้องชานมอยู่มีวีขนน้องชานม
แม่จะทำน้องอูนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เชฟเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
เปิดแก๊ส
เสร็จแล้วนะคะทำไมอันนี้เอามาวางทำไมคะ
อ่ะเปิดแก๊ส
วาง ความร้อนน่ะ ไม่ให้มันเยอะเกินไปมันจะไหม้
อ๋อ
ต้องให้ความร้อนมันนิดเดียวเปิดเบา
โอเคครับเราเป็นขยันเปิดแก๊สได้แล้ว
ค่ะ
ๆต้องใช้แก๊สเบาสุดๆเลย
อ่ะแล้วเป็นขยันเดี๋ยวคนทำเลยเดี๋ยวพี่เดินห่างๆ
เวลาเปิดแก๊สกดด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
จับแน่นๆน่ะ
จับแน่นๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อย่าให้หล่นนะ
เริ่มเป็นขยันจะใส่แล้วว่างเบาๆ
วางค่ะ
อู้เสร็จแล้วก็ย่างนะคะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็วางไปให้มันเต็มกระทะ
วางไปให้เต็มกระทะใช้กระทะเล็บร่อนนะคะ
จับแน่นๆแน่นๆ จับไปอีก
ต้องใส่น้ำมันไหมคะไม่ต้องใส่ใช่ไหมไม่ใส่น้ำมันนะคะย่างอย่างเดียวแล้วก็หมักด้วยซอสถั่วเหลืองภูเขาทองและที่เราบอกไปเมื่อกี้นะคะ
ไม่ใส่ค่ะย่าง นั่นแหละ วางไปเลย เขี่ย
โอเคค่ะก็ย่างไปเรื่อยๆนะ
ให้มันเสมอเสมอกันอย่างนี้ลูก
โอเค
คะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งให้มันเต็ม
แล้วก็เปิดแก๊สให้เบาสุดนะคะไม่งั้นมันจะ
ไหน
เบาสุดเบาสุด
อ๋อแค่นี้ก่อนก็ได้
ทำแบบอะไรง่ายๆ แบบไหม้ง่ายนะคะ ถ้าเปิดแรงไปมันจะไหม้ง่าย แล้วก็ใช้นี้รองด้วยนะคะ
ใช้ฝาปิดก่อนนะเอาฝาไป
จะได้
เอาฝาปิดก่อน
ปิด
ไม่ไหม้ฝา
นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวปิดให้นะคะ
โอเคหลังจากนั้นก็ไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ลูกเอาฝานี้
อ้าย
อ๋อไม่ใช่พัก
ยานี้
สถานีนะคะ
รอ5 นาทีนะ
รอ 5 นาทีนะคะถ้า
แล้วค่อยมากลับมัน
เราค่อยมากลับนะคะเดี๋ยวเราวัดไปเลยนะคะ5
โอเค
นาทีโอเคค่ะเสร็จแล้วก็หั่นไก่มาให้เรียบร้อยนะคะ
หั่นได้ไง มาหั่นตรงนู้นก็ได้
โอเคค่ะ เราได้ทำการทำไก่ ย่างเสร็จแล้ว ดู
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็แป๊บนึงนะคะ
นี่ โอเคค่ะหลังจากที่เราทำไก่เสร็จแล้วเราก็เตรียมเรียบร้อยนะคะเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
อ่ะกิน
หยิบกันเลยหยิบไก่ นี่
เนื้อเขาจะแบบนุ่มๆละมุน
กินไหมคะทุกคน
ไม่กินกินกินไม่กินชิม
อันนี้เราจิ้มแล้ว ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเอาไม่จิ้มน้ำจิ้มเหรอคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
เนื้อจะนุ่ม เชื่อใจ
เนาะ
โอเคค่ะใครชอบกินนี้นะคะมา
ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งปิ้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 งด้วยนะคะบ๊ายบาย